<laughs> เรามันบอกจะเอาลงไฮไลท์
เล่น จะเอาลงนะ
เอาแล้วมาแล้วครับ
รอดู
killer เป็นแอนเดรเหรอแอนเดรแอนเดรอะไรเนี่ยไม่อยากอ่านมั่วครับเดี๋ยวเป็นเรื่องครับ
ใช่ครับแล้วดูครับเล่นเป็นธานาโทโฟเบียด้วยครับสำหรับฮิวเบลลี่ตัวนี้ครับพยายามที่จะมาตีนอหรือเปล่าครับ
ไปขออภัยครับ
โอ้
อีไอ
เจอกริฟมาตรงนี้ครับพยายามที่จะมายื้อเล่นอยู่แล้วเป็นตัวที่มี perk ของทางฝั่งเดวิดคิงที่เจ็บอยู่ทั้งเกมด้วยนะครับแต่ว่าก็แลกมากับว่าตัวเองลุกเองได้ตลอดเวลาแล้วตีมามันจะไม่โดนแล้วตัวเองมาอยู่ด้านในอย่างนี้แอนดรีครับแล้วมีระยะมากริฟฉีกออกมามีไม้อีกหนึ่งแผ่นเจอโทเทมไฟแล้วแล้วตรงนี้เป็นรอบสั้นแล้วเลือกที่จะทิ้งเลยฮะ ผมไม่ทิ้งครับ
ยังไล่อยู่พี่โบ๊ท เห็นโทเทมไฟครับไม่ได้ครับปล่อยเลี้ยงไม่ได้แล้วตัวนี้แต่เขาแจ้งเพื่อนได้อยู่ดีครับ แล้ว เหมือนจะต้องทิ้งแล้วครับตอนนี้เหมือนจะรู้ครับว่าห่างเครื่องมานานเกินครับ
ใช่แล้วล็อกเครื่องยังไม่หมดด้วยครับกลับไปถูกอยู่แล้วเพราะมีแค่4เครื่องที่ยังไม่ล็อกครับตรงนี้มีคนทับไม้เรียกเสียงให้แล้วครับแอนดรีตอนแรกหาใครไม่เจอเป็นฝั่ง S7I ครับ
ตีนครับตัวที่ตัวเองชอบเล่นนะครับพีบิลโลครับ
แล้วตัวเองก็ควรจะจูกได้ด้วยเพราะว่าตัวเองเล่นเป็นอยู่นะครับตรงนี้อ้าวแล้วตรงนี้จะยืนรอขอบหรือเปล่าหลบมาหลังต้นไม้สวยจะจัดเลยครับกระโดดเข้าไปในแม็กกลับคืนมาตรงนี้มีไม้ให้เล่นอยู่แต่เลือกที่จะเล่นรอบ ตรงไม้อยู่แล้วมาพังไม้ตายกันไปก็เป็นเซเว่นไอครับเลือกที่จะดูมุมนิ่งๆอ้าวแล้วกลายเป็นมุมอย่างนี้มีโอกาสโดนสู่เหมือนกันครับแล้วย่อหลบเขาเทกันมาสวยจะจัดเลยกระโดดหน้าต่างมาเมื่อกี้สไลด์วอลด้วยหรือเปล่ามีไม้ให้เล่นอีกหนึ่งแผ่นข้างๆตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วโดนบล็อกไม้ครับพี่โบ๊ทกำลังจะโซนเขาเชิงรอบนี้แล้วเอเซเว่นยังไงยังไงต้องวัด react ต้องวัด react ต้องวัด react แล้วจุ๊บ แล้วลงนะเอ้า
โอ้โห
ไม่โดนครับ
ไม่ชิดครับเมื่อสักครู่ครับกดเลื่อนไม่ชิดครับเราพยายามที่จะบีบอยู่ด้านบนนะครับน่าจะพังไม้มาตรงนี้ไม่ครับทิ้งไปเลยฮะลงไปด้านล่างแล้วครับ
เสิร์ฟปันเสร็จเป็นหนึ่งเครื่องเจอเป็นนั้นของกริปครับซึ่งมี perk ทางด้านของไม่อดควรครับบังคับอุ้มครับแล้วรอบนี้ไม่พับครับ
แล้วเป็นตัวแทงหลังด้วยครับปกติคนที่เล่นปืนนี้จะเป็นตัวแทงหลังเอาไว้ล่อยเพื่อนอยู่แล้วครับแล้วพังไม้ พยายามจะเคลียร์ไม้ก่อนเหมือนกันครับรอบนี้ใช้ธนาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยเพราะยังไม่ได้ล้มใครเลยแล้วกลิปมาแต่ว่าเขาพลาดเองครับตรงนี้ทางฝั่งของแอนเดรียสครับ
แล้วเลือโอ้โห โอ้ยเกือบว่าเกือบโดนแดกโค้งครับตรงนี้
โอ้โหโรลิเนตเมื่อสักครู่เกือบไปครับเกือบโดนรถบรรทุกชนแล้วพยายามเลื่อยมาอยู่เข้าไม้มาตรงนี้แต่ว่าโรลิเนตเลือกที่จะฉีกมาแต่มันไม่มีไม้แล้วมีไม้ให้เล่นอยู่หนึ่งแผ่นเขาจะยึดไม้แล้วรอเลื่อยวัดมาพยายามที่จะฉีกอยู่เอาแต่พลาดไปเองครับ
โอ้ โหแล้วตัวนี้พลาดครับน่าจะคอนสักทีไหมครับ
ยัดแล้วครับ
คอนไม่ออกครับเหมือนคอร์สจะสตาร์ทเกียร์ไม่ติดครับสตาร์ทแต่เรื่อยติดครับตรงนี้พี่โค้ช
โอ้โหเรายังมีแมทเทพให้เล่นอยู่ครับตรงนี้ไม่น่าจะพับหรือเปล่าหรือจะเซฟไปเลยครับเอาแล้ว
แข่งกันน้อยแข่งกันน้อย
รู้อยู่แล้วว่าเขาจะมามุมนั้นครับแล้วรอบนี้ก็พับเซฟไปแล้วครับพยายามที่จะเชิงหรือเปล่าไม่ครับพังไม้กันไปแล้วไม้ตรงนี้น่าจะเป็นแผ่นสุดท้ายของโซนนี้แล้วครับเลือกที่จะทิ้งไปหาใครครับบริเวณซ้ายกลางจะเจอใครหรือเปล่าเหมือนจะเจอคนปั่น1-2คนแล้วย่อมาครับเอเซนไอครับ
ไม่รู้ว่าย่อ panic หรือว่าย่อกวนนะครับตรงนี้โอ้โหแล้วฟัด stun ไม้ครับโอ้โหสวยๆแล้วออสตินครับ
มีดังตัวเองมีดังเปี้ยงป้างด้วยอ้าวแล้วติดอีกแล้วครับแอนดรีครับเจอคนขึ้นไปบริเวณบนเนินครับเป็นทางฝั่งของเซฟเลือกที่จะไล่หรือเปล่าเครื่องตรงนี้มันจะเสร็จนะ
เลื่อยมาตรงนี้ครับเจอเป็นทางด้านของเซฟครับรอมาบริเวณบนเพราะเครื่องไม่โซนแล้วครับตรงนี้ ไม่มีอะไรเล่นก็ต้องเล่นโอ้โหแล้วทิ้งครับ killer เหมือนรู้ตัวเองเหมือนกันครับว่ากำลังโดนล่อครับ
เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วมา contest เครื่องอยู่ตรงนี้ครับมีใครมารอใกล้ๆหรือเปล่ามีรอยอยู่แล้วเป็นทางฝั่งของ A7I มาเองเลยแล้วไม้มันไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้พังครับแอนดรีต้องพังไม้ก่อนไม่งั้นพุ่งยากเหมือนกันครับ
แต่นิ่งๆจากออสตินเหมือนกันครับทีมซอฟตอนนี้กำลังจู แล้วพับเซฟออสตินครับด้วยฟ้าครับไม่ทันครับแล้วเข้าบ้านฟ้าพับเซฟอีกแผ่นหนึ่งครับเอาชัวร์ครับออสติน พับไหม พับไหมพับครับจุดนี้
เซมามีหน้าต่างให้เล่นอยู่ครับตรงนี้น่าจะวนรอบบ้านฟ้าเพื่อที่จะไปเชิงหน้าต่างไม่ครับเลือกที่จะออกมารอบเอาไม้เยอะจริงๆครับแล้วเชิงมายังได้อยู่ครับออตินเล่นอีกรอบหนึ่งครับ
สวยครับ แล้วเหมือนเครื่องกำลังจะเสร็จแล้วครับฮิบิลลี่ครับแล้วเคิร์ฟมาแบบนั่งย่อไม้ไม่รู้รอดไม่รอดไม่รู้นั่งย่อไว้ก่อนครับ
เหมือน <laughs> จอจะไม่ได้หันไปทาง killer อ้าวแล้วเหมือนจะพลาดอีกแล้วแอนดรูครับเครื่องกำลังจะเสร็จมาตรงนี้ออสตินครับยังวนอยู่ครับชิวๆแล้วล้ม
ไม่ได้หันนะครับ
อุ้ยยังได้โอ้โหแล้วที่จะโยกสวยครับในจังหวะที่เขาชิดแมสมาพอดีครับตรงนี้ถือว่าทำได้ดีครับเอเซนไอครับต้องฉี่ออกจากประตูให้เพื่อนครับ
โอ้โหแล้วซอฟครับปั่นเสร็จ5เครื่องแล้วพี่โป๊ยังศูนย์เฟสอยู่ครับตอนนี้
โอ้ศูนย์เฟสอีกแล้ว
มี A7I ยื้อมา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 พับเซฟมาตรงนี้โดดหน้าต่างทันครับโดดหน้าต่างทันโดดหน้าต่างทันโดดโดดครับโอ้โห แล้วท่อครับพี่โป๊
ฮะ
เอาเฮ้ยไอออด
ไอฮอต
ไอออด
ไอฮอต เกือบเมื่อสักครู่จะวัดใจครับวิ่งไปตรงหน้าต่างเลยนะแต่ว่าเขาเดินเข้ามาตรงๆเลยครับในบ้านครับกลายเป็นว่าหลงกันไปแล้วกำลังจะโดนแขวนโอ้โหเกือบรอดท่อได้เหมือนกันครับเอเซเว่นไอเกือบจะรอด40เฟสแล้วแต่ว่ากลับกลายเป็น3เฟสของแอนดรีทำโจทย์ไปให้เซอร์ได้ดีขึ้นหน่อยครับ
โอ้โห มันครับฮิบิลลี่ครับผมว่าเรื่องปกตินะฮิบิลลี่ด่านนี้ครับโดนจูกับไม้มันค่อนข้าง OP เหมือนกันครับ
ใช่ครับแต่ถ้าพูดถึงมาตรฐานแล้วเนี่ยเซอร์เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่ามาตรฐานนะครับเพราะว่าด่านนี้โอกาสเก็บ4ก็สูงเหมือนกันครับหรืออย่างน้อยต้นรอดเนี่ยก็ต้องเฟส
โอ้นะครับ
8-9 เฟสขึ้นไปครับเกสครับ เริ่มมาแล้วครับตรงนี้ 7i ครับเป็นฮิวบิลลี่ตัวเก่งตัวโปรดของเขาครับ เกิดมาบริเวณซ้ายกลางนะตรงนี้แล้วเครื่องล็อกขวาหมดเลยครับเกตครับ
แล้ว perk เลือกมาเป็นโอ้ยเจอเลยครับ
อุ้ย เอาแล้ววนรอบนี้ด้วยเลือกที่จะเข้าไม้ไปก่อนมีตัวเองมีสปินอยู่แล้วพยายามที่จะยังไม่พับไม้มาตรงนี้ครับเพราะว่าเอาเจ้าเฟิร์สน้อยร่วงลงไปก่อนเนี่ยเป็นร่วงแรกโคตรไวเลยครับตรงนี้พยายามที่จะมุดลงไปปั่นด้านล่างแต่ยังไม่ถึงเครื่องกันเลยครับเซอร์ครับ
รถ โอ้ย เฮ้ย อื้อฮือ นิ่งเหมือนกันครับช็อตเมื่อกี้ครับ พยายามแข่งไม้แล้วครับ แล้วเหมือนผมดู perk เซอร์เหมือนแทงหลังไม่มีเหรอครับเนี่ย วันนี้แทงหลังไม่มีเหรอพี่โฟร์สเหรอโคดิบิลลี่
เมื่อสักครู่ผมเห็นใส่มาอยู่นะครับแทงหลังเป็นทางฝั่งของ
เหมือนทีมเซอร์ทีมนี้ไม่ได้เอามาพี่โฟร์
เบอร์ที่ 7 ไม่ได้เอามาด้วย เพราะว่าโจทย์น่าจะยากไปหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเหมือนจะเจอรอยเมื่อสักครู่ครับแต่ไม่เลือกที่จะไล่ครับกลับมาบริเวณหน้าเสาเพื่อที่จะเฝ้าเอาชัวร์ก่อนว่าตัวเองได้เฟสครบถ้วนที่จะชนะในเกมนี้แล้วครับเกตครับ
ใช่ครับ ติดมาป่วนครับเล่นยังไงก็ได้เหมือนกันนะออสตินครับแค่อย่าปล่อยให้ได้ให้เซอร์ได้รอดเอ้ยขออภัยครับขออภัยปล่อยยังไงก็ได้อย่าให้โดนตีอย่าให้เซอร์เนี่ย ดูพังก็พอครับ
อุ้ยโหแล้วพลาดมาตรงนี้กลายเป็นว่าเข้าไม้ทันตลอดทันเลยครับตรงนี้ครับค้อนมาตัวเองมีแม้เทพรับอยู่ด้านล่างและกลับเลยฮะ
ค้อนครับ
ไม่มีใครช่วยครับ
ใช่ครับ โกรธครับเมื่อกี้ค้อนใส่ครับ
คนละค้อน
<chuckles> เล่นนิดเล่นหน่อยครับแล้วประมาทครับ
เอาแล้วหมาตัวนี้จะล้มหรือเปล่าโอ้โห ละหมาดแล้วล้มลงไปเลยครับหน้าต่างเลยครับแล้วโดดเบาด้วยเมื่อสักครู่ครับกลายเป็นว่าล้มลงไป2มีคนโดนแขวนอยู่อีก1คนแล้วมีคนกำลังจะไปช่วยและกำลังจะกลายเป็นล้มอีกหรือเปล่าทางฝั่งของบาสครับ
อุ้ย โอ้โหแล้วเหมือน A7I ครับพยายามจะเอาเจ็บทางด้านของเดวิดคิงครับเอา
แต่โดน
หัวทิ่มไปก่อน
ฟันหูมาเลือกที่จะซ้ำเลยเพื่อเอาชัวร์ครับทางฝั่งของเจ้าเฟอร์น้อยหลบมาในรอบที่ตัวเองพลาดไปเมื่อสักครู่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้วก็เจ้าเฟอร์น้อยจะพับไม้เลยหรือเปล่าแล้วเลือกที่จะวนรอบถังเขียวอยู่มาตรงนี้และออตินโค้งมายังไม่โดนนะเจ้าเฟอร์น้อยก็ยังมีโอกาสได้วนอยู่ครับตรงนี้เอาเลยครับ
อุ้ยวนครับวนครับ โอ้โหมันเหมือนกันครับแล้วโอ้โห
โอ้โหเลือกที่จะย่อทันเมื่อสักครู่ถ้าไม่ย่อนี่โดนไปแล้วครับได้จู้เหมือนกันครับเจ้าเฟอร์น้อยแล้วเลือกที่จะมาเชิญตรงนี้แล้วเขาบีบมาฮะ
แล้ว พยายาม โอ้โหแล้วโดนบีบมาตรงนี้ไม้โอ้โหไม้รอบไม้กลางหรือเปล่าครับตรงนี้ไม้ตรงโอ้โหไม่ได้พับครับ
โอ้
โอ้ถ้าตรงนี้ตัดสินใจไม่พับผมว่าต้องเปลี่ยนรอบไปรอบหลังครับถ้าเลือกที่จะตัดสินใจไม่พับครับพี่โฟร์
โหไม่คิดว่า ใช่ครับเจ้าเฟอร์น้อยก็ไม่คิดเหมือนกันเลยครับว่าจะโค้งมาได้ขนาดนั้นครับแล้วแขวนไปครับเป็นแผ่นที่2แล้วตรงนี้ครับดึงทางฝั่งของเอสขึ้นมาแล้วหาคนช่วยบริเวณขวากลางเลยแต่ว่ายังไม่เจอใครครับ
อื้อหือ เครื่องช้าเหมือนกันครับคนแรกเฟส2ไปแล้วครับทางของคุณเซอร์
เหมือนจะมีคนมาปั่นบ้านใหญ่แล้วเจออะไรเงี้ยในฝั่งของบ้าน101ครับมีหน้าต่างให้โดดอยู่แต่ว่าตัวเองก็มีกั้นหน้าต่างก็เล่นตรงนี้ได้แค่รอบเดียวเลยครับฉีกลงไปด้านล่างมา
บินครับ
แล้วเลือกที่จะทิ้งเลย
โดนกินครับพี่ฟุ๊ก
โอ้โหแล้วติด
แล้วเจอเป็นคนมาช่วยโอ้โหแล้วติดครับ
ตรงนี้ถ้าเมื่อสักครู่ไม่ติดครับการช่วยได้แต่ว่าตรงนี้ก็มีโอกาสได้บล็อกอยู่แต่เจ้าเฟิร์นน้อยกำลังจะตายในเฟสสุดท้ายถ้ามาบล็อกจนบอโร่หมดนี้ก็จะซวยกันทั้งคู่เลยครับเอาแล้วตียัดมาล้มลงไปข้างหน้าสวยจะจัดเลยครับ
เฮ้ยแล้วรอบนี้พี่โฟร์ครับ
โอ้รอบสูตรอย่างนี้รอบสูตร โอ้ ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับได้เห็นรอบสูตรมารอบรถตรงนี้มันหน้ามันไหลได้ครับสำหรับตัวของฮิววิลลี่ครับ
ใช่ครับความก็ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ
โอ้โหแล้วแขวนตายออกจากเกมไปก่อนเลยครับเป็นที่เรียบร้อยครับทางฝั่งของเจ้าเฟิร์สน้อยครับ ยังเหลือ4เครื่องอยู่เลยครับมีเครื่องที่จะใส่อยู่อีก1เครื่องแล้วก็เพิ่งเริ่มปั่นไป 50% อีก1เครื่องครับกลายเป็นว่าถ้าคนแรกตายไปเนี่ยหมายความว่าในเกมจะเหลืออีกประมาณ2เครื่องนิดๆครับ
ผมว่าเซอร์ก็ได้อยู่ครับตอนนี้เครื่องก็พยายามไวเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยเป็น win con แล้วนะพี่โฟร์นะ4 phase แล้วนะ แต่ว่าต้องมาดูสปิริตนักกีฬาครับพี่โฟร์ว่าจะยังไงแล้วรอบสูตรอีกรอบนึง
ใช่ครับ โอ้โห เกือบแล้วครับเมื่อกี้เอเวนไอเกือบจะได้เท่2รอบแล้วครับแต่ตรงนี้ครับบาสยังโชคดีไปไม่โดนนะครับเพื่อที่จะวนมาแล้วนะครับตรงนี้ครับพยายามที่จะยื้อเวลาเหมือนกันครับเพราะว่ามีคนโดนแขวนอยู่ใกล้ๆแล้วเครื่องเสร็จรู้ตำแหน่งเซอร์อีกคนแล้วครับอย่างนี้ออสตินไล่สุดแน่นอนครับเรามารอบหลุดอีกแล้วฮะตรงนี้จะโดนหรือเปล่าโดนอีกแล้ว
ดูครับ ไอ้สุดแน่นอนครับ ทิมไปอีกหนึ่งคนครับแบบนี้
โอ้โหเพื่อนไม่ได้บอกครับว่ารอบนี้มันพุ่งได้ครับแล้วโดนแบบนี้ไปอีกคนหนึ่งแล้วกลับมาเลยครับเพราะเมื่อสักครู่เห็นว่าเครื่องติดบริเวณซ้ายล่างอย่างนี้ก็น่าจะช่วยไม่ได้แล้วน่าจะเป็นตาย4เหลือ2เครื่องเลยครับ
ดีจริงๆครับอู้แล้วเจอคนสุดท้ายครับ อู้ยังไม่โดนครับครับวางเลื่อยบ้างก็ได้ครับวางเลื่อยแล้ว ถือว่าบูทแบบออสตินแล้ว โอ้โห
โอเค ล้มลงไปเรียบร้อยครับครบถ้วนทุกคนนะ
สวยครับ
กลายเป็นเก็บ4เหลือ2เครื่องไปครับสำหรับ เกมนี้ครับเกต
อืม สวยครับ เตอร์ก็เล่นดีแล้วเต็มที่แล้วครับ เนี่ยครับฮิบิลลี่ครับเหมือนที่พี่โพสต์บอกครับ มันสามารถเก็บ4ได้จริงๆครับตัวนี้แต่ว่าเซอร์คนแรกต้องออกเกมค่อนข้างไวครับพี่โพส
ใช่ครับ แล้วโอ้โห
โอ้โหแล้วพอออกเกมไวมันตีนอนครับตัวนี้
เสียดายในช่วงต้นเกมเหมือนกันนะครับเจ้าเฟิร์นน้อยไม่เลือกที่จะพับไม้บริเวณด้าน บนกลางไปครับถ้าพับไม้อาจจะได้ยื้อเหมือนตอนเฟส2ก็ได้ครับ เพราะในช่วงเฟส2เนี่ยก็ถือว่าได้ยื้อเหมือนกันนะครับ
ใช่ ยื้อดีครับ เออจุกดีแล้วฮะตอนนี้ ไม่เป็นไรครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับคิดซะว่าเหมือนมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ แล้วก็ยังมีรอบอื่นให้แก้ตัวครับกับ killer ที่แต่ละทีมเขาเลือกไว้พี่โค้ชมันจะมีแผนที่มั่นใจอยู่ครับแต่ละทีม
ใช่ครับ สำหรับในวันนี้ก็คนที่ชนะก็ได้แต้มนำเป็นจ่าฝูงร่วมกันไปก่อนเลยครับทั้งหมด5ทีมนะตรงนี้ครับ ในวันแรกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
หัวมันครับวันนี้ ใช่ครับมันมากครับวันนี้
เพิ่งวันแรกครับ เพิ่งจะได้เห็นฟอร์มเห็นอะไรกันไปนะครับในรอบนี้ครับ
รอครับตอนนี้ต้องรอเซอร์แห้งก่อนครับ
ใช่
เอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีการแข่งขันต่อใช่ไหมพี่โบ๊ทสำหรับตัวนี้
ใช่ครับในพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่2นะครับของทัวร์นี้ครับ แต่ว่า สักครู่นะ
แล้วก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาเชียร์ทีมที่ตัวเองชอบตัวเองรักกันด้วยนะครับผมว่ามีอะไรกันต่อนะครับ วันที่2นะครับเก็บแต้มมันต่อครับสำหรับตัวนี้ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมขอ recap อีกสักรอบนะครับสำหรับใครที่เข้ามาไม่ทันนะครับวันนี้มีแข่งกันทั้งหมด5คู่นะครับคู่แรกจะเป็น แฮตเลนนะครับเจอกับซอสนะครับโหซอสก็เก็บมาได้แบบคือจับอยู่เหมือนกันนะครับในคู่ที่2เนี่ยก็จะเป็นฝั่งของไคโตะคิดกับลีโอพานะครับไคโตะคิดก็เก็บ win ไปได้แบบไม่ยากเย็นมากเลยครับแล้วก็ในฝั่งของฮอฟกับทริสตันนะครับฮอฟเนี่ยก็เก็บ win ไปได้แบบเหนือความคาดหมายเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ครับในคู่ที่4ครับเป็น December เจอ Reselection ก็เป็นทางฝั่งของ Reselection ที่ชนะไปด้วย Demo ตัวเก่งของเขาครับแล้วก็สุดท้ายครับโนเสถียรกับซอฟที่เพิ่งแข่งกันไปเมื่อสักครู่ก็เป็นทางฝั่งของออสตินที่เล่น ฮิวเบลลี่เก็บ win ไปได้ในเกมนี้ครับเกต